สวัสดีครับอยู่กับผมไอเบียร์ คนเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ทำรางรถไฟแต่ว่าเอ๊ะมันไม่ได้รางรถไฟรางแข่งรถดิแต่ว่าตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับผมนี่
ไอ้เหี้ยมึง เอ้ยแต่ว่า
แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือน้องรถรถของน้องเนี่ยเป็นรถแบบรถเหล็กประมาณเนี้ยติดอยู่ข้างในซอกที่นอนนะเดี๋ยวเราจะช่วยน้องก่อนนะครับ เราเปิดไฟก่อนนะครับ ไปดู อยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะมากๆนะครับ
ไฟมืดมาก
โอ้ใช่ปะ โอ้ หาไม่เจอนะครับตอนนี้หาไม่เจอ
หาเจอหาเจอ
หาไม่เจอนะครับผม
ที่หาเจอ
เถียงกันเองนะจังหวะนี้หน่วยกู้ภัยหากันอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาแฟลชเอาแฟลชเอาแฟลชโทรศัพท์หน่อย แฟลชแฟลช เอาแฟลชโทรหน่อย นี่เอาแฟลชที่เราใช้ทำคลิปล่าสุดไม่นานนะ โอ้ไกลมาก เข้าไปไกลเข้าไปไกล ต้องต้องไปฝั่งโน้นอ่ะแล้วก็หยิบ เดี๋ยวหากันครับ นี่ฝั่งนี้ผมว่าเจอ หาก่อน
เจอไหม
เอาไฟไฟมา นี่
เจอไหมไหมไหม
นี่เห็นยัง นี่ครับรถ รถของน้องนะเขาเฟี้ยว อ่ะโชว์รถหน่อยโชว์รถ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นเพลง insert นะครับผมก็เสร็จแล้ว มาแข่งกันดีกว่าเดี๋ยวให้น้องเล่นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับเล่นให้เล่นให้ท่านผู้ชมดู
เอาเอารถขึ้น
นี่ครับที่หอบแบบเราก็จะขับฟูบลงไปจะอธิบายให้เขาดูก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราสมมติจะขับฟูบลงไปอ่ะสมมตินี่รถนะสมมตินี่รถขับฟูบแล้วเราก็จะ พุ่งไป ใครถึงเส้นนี้เนี่ยแล้วก็เลยไปถือว่าชนะเลยนะโคตรเก่งนะไป เดี๋ยวผมไปตั้งกล้องตรงนู้นดีกว่า มา มา มาเลย
บอลลูนบอลลูน
โอ้ไม่ไปนะครับไม่แข่งครับ ไปเดี๋ยวผมจะพยายามส่งรถให้น้อง
อ้าว บอลลูน
มาแล้วมาแล้วโอ้โหไม่ไปไม่มา มาตรงนี้ไป โอ้เกือบเกือบถึงเกือบถึงนี่ครับเกือบบินขึ้นมานะฮะไปไปครับกลับไปเลยครับมีรถเยอะแยะเอารถรถเยอะๆมา น้องจะบินไหมจะบินไหมไม่บิน นะฮะ
นี่ก็เลยอย่างนี้เลยนี่ครับ
ไปเอาเลย
แล้วลูกกระจกอ่ะ
โอ้ไม่มาไม่มา
ลูกกระจก
อีกรอบอีกรอบอีกรอบมาไม่บินผ่านผ่านคันนี้ผ่าน คันนี้ผ่านครับทุกคนมาอย่างแรง ต่อต่อต่อ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมบอกว่ารถผมคันไหนคันเหล็กคันนั้นหาหาย คันไหนว่านี่ไง นี่นะคะผมคันนี้ อินเสิร์ตภาพอินเสิร์ตภาพหน่อยอินเสิร์ตภาพ
โอ้
เอาเอา
ยไปง่ายอยู่เลย
เอาเอาเอานี่นะครับผมเป็นคันของผม
ออกไป
นี่คันนี้ เอ้าอะไร อ่าให้เจ้าต้นแข่ง
อุ้ย
เอาอะไรเนี่ย พยายามถ่าย อีกรอบ โอ้เกือบ เร็วเกินตากล้องตามไม่ทันนั่นน่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ขอตรงๆขอคันนี้ด้วย
อันนี้ตรงตรง
อือหือ
ตรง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 
เอาไปไหนล่ะชน
ตัวตังตัว
โอ้ยบินบินบินว้ายคันนี้บินกำลังถ่ายมุมสวยเลยเฮ้ยบินเฉยคันนี้ถือว่าแรงคันนี้โคตรแรงครับมันแบนแล้วมันแบบพุ่งไปเลยอะ อีกรอบเดี๋ยวผมจะถ่ายออกไป โอ้ยเกือบบิน อีกรอบ สามสองหนึ่งไป โอ้บินโอ้ my god ไปเก็บรถให้น้องให้ผมจะดูถ่ายน้องหนู เกือบ
ยี่ห้อ
เกือบไปอยู่ไหมคันนี้ เกือบ คันนี้คันนี้ โอ้เอียงเอียง
อันนี้อันนี้ใส่ตัวตัง
คันนี้เอียงครับ
อันนี้ใส่ตัวตึงเลยน่ะ
แต่จะตึงไปครับผมจะถ่ายตาม ไป ว้าวโอ้ยเกือบเกือบ เกือบเข้านะครับผม มารออีกคัน เดี๋ยวผมไปถ่ายตรงนู้นดีกว่า ไม่เข้านะ ไปกันเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นมั้ง โอ้เล่นด้วยคันไหนจะผ่านเอ้ยคันเกนผ่าน เกนผ่านครับทุกคน ลูกรักผมไปไหน ติดเลย คันนี้
เหลือเอง
โอ้ย
เนี่ยไหนเจ๊ให้งานแล้ว
เกือบเกือบ
เนี่ยไหนเจ๊ให้งานแล้วเบียร์
ไอ้แม่ไม่เข้าเข้า
เฮ้ยเขาเข้ามาสองไอ้เขาก็นะ
นี่ครับ รถที่เข้ารอบสามคันใช่ไหมคันนี้คือผมขับคันนี้น้องขับสองคันนี้เข้าไปแข่งต่อ ถ่ายมุมสวยอีกรอบ เออ
ลูกไก่โจ ลูกไก่โจ สองสองเอ้ย
โอ้บินบินบินครับบินผ่านไปเฉย
ดูหน้าดีจัดเลยอ่ะ
อีกแล้ว ไปไป ไปโอ้เกือบ อีกรอบ
เข้าเลยเบียร์
เข้าเลยครับผมตรงนี้ มาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว้าวโอ้บินคันนี้มั่งบินทุกรอบเลยเอาคันอื่นมั่งขอคันอื่นมั่งคันนี้เดี๋ยวมัน ไป โอ้อยู่แค่นี้
โอ้ยพี่เบิ้มพี่เบิ้ม ไอ้เลยพี่เบิ้ม้
โอ พี่เบิ้มชน พี่เบิ้มชนข้างล่างคันนี้นี่น่าจะหลายปีอยู่นะเนี่ย ยังสวยเหมือนเดิม
พี่เพิ่มพี่เพิ่มพี่เพิ่มนี่ พี่เพิ่มพี่เพิ่ม
โอ้เกือบ
พี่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 
โอ้โหไปแค่นี้
อ่ะทำเออ
โอ้คันนี้อยู่นี่อีกค่ะ อย่าเพิ่ง ว้ายคันนั้นบินคันนั้นบิน คันนี้ มาโคตรเร็ว คันเก่าแต่เก่านะครับคันเก่าแต่เก่าใช่ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ว้าวโคตรเท่ต่อต่อต่อ รอรอรถมา
อ่าคันนี้
อ่าขึ้นขา เอาคันเดิมครับคันเดิม อันนี้ไม่ค่อยแรงคันนี้ไม่ค่อยแรงแต่มันสวย ว้าวได้อยู่ได้อยู่รถเต็มมากเต็มเมืองหมดแล้วเนี่ย อันนี้ เอฟ วัน เอฟ วัน ไป ว้าวชนหมดเลยฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอามีคันไหนที่มา นี่ขอขอมุมนึง ไปเลยครับ
พี่เบิ้มพี่เบิ้มกลัว ไอ้เขียวพี่บีไอ้เขียวพี่บี ไอ้เขียวพี่บี
โอเค
เฮ้ยบาย
อืมถ้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
กดแชร์กด subscribe ให้เป็นล้านเลย
กด โอเค เจอกัน
ให้ให้เป็นพันอ่ะ
อืม